ครับ วันนี้พวกเรา มาดันดอยช่องเจ็ดนะครับ สถานีทวนสัญญาณของ โทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเจ็ดนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ ถนน ลำปางงาวนะครับ ผมปั่นขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับ โค้งนี้จะเป็นโค้งที่ยากที่สุดนะครับ หลายคน จะมา เสร็จตรงนี้ เพราะว่าโค้งนี้ชันมากเอาพี่จิตเป็นไงพี่สารภาพบาปเอามองกล้องมองกล้อง
สุดยอดเลยอะ
มองกล้องมองกล้อง
ไม่กล้ามอง โอ้โห
โอเค ผ่านไปเลยพี่
หน้าแหน
เอาขึ้นไปถึงเนินนี้แล้วแล้วพี่รอก่อนนะ เดี๋ยวเราเข้าไปสถานีพร้อมกันเพราะว่า หมาเยอะ ครับ ตามมาด้วย พี่ตีนะครับ พี่ตีก็สารภาพบาป บอกแล้ว ช่องเจ็ด สี เป็นเนินที่ ชันนะครับ ชันมาก แต่ก็ไม่ยาวนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมาเสร็จตรงโค้งนี้นะครับ ทุกลาย ยังไงพี่ตี ชันไหม ไม่ได้ทรงตัวไม่อยู่ใช่ไหม โอเคพี่ นู่นนะครับ พี่จิตนะครับ สารภาพบาปเข็นไปรอน้องๆอยู่ข้างบน นี่นะครับ ตามมาด้วย พี่ปี้ พี่ปี้ ถบตูดมาข้างหน้าปลายเบาะเลยปลายเบาะ ถบตูดมาข้างหน้าปลายเบาะเลยพี่ ปลายเบาะงอข้อศอกก้มตัว มาอีกมาอีก กระเถิบกระเถิบตูดอีก กระเถิบตูดมาอีกไปปลายเบาะเลย เอาน้องดงเริ่มใหม่เริ่มใหม่ ใช้เทคนิคที่เคยสอน เนี่ยเห็นไหมพี่ปี้ไม้ได้ตั้งไกลพี่ปี้พยายามเอาไม้ถึงตรงที่ผมนี้ อย่าเพิ่งถอดใจพี่อย่าเพิ่งถอดใจ อ่า มามาพี่มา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  เถิบอีกเถิบอีกเถิบอีก เออ มาอีกพี่มาอีกมาอีกนิดนึงนิดนึงโอ้เยี่ยมเลยพี่สุดยอด น้องดูนะพี่ปี้มาไกลขนาดนี้แล้วนะ ไปพี่ไปไป อีกนิดเดียวพี่อีกนิดเดียว เออ โอเคพี่เก่งมากพี่ไม่เป็นไรได้แค่นี้ก็โอเค นี่คือความพยายามครั้งที่สองใช่ไหมพี่ เป็นไงบ้าง อันนี้คือคือขึ้นครั้งแรกใช่ไหมครับ
หายใจไม่ทัน
โอเคพี่ผมไม่ถามอะไรเยอะละพี่เข็นขึ้นไปเลยพี่ อันนี้รอน้องนงนะครับเอาพี่เพชร อ้าวพี่เพชรบอกว่าเดินชัวร์กว่าใช่ไหมพี่ เหนื่อยน้อยกว่าอีก อย่างน้อยก็ได้เห็นข้างบนเหมือนกัน เอาน้องเร็ว เนี่ยเห็นไหมโค้งเนี่ยยาก เอาพี่เพชรช่วยพี่ปี้เข็นหน่อย <laughs> ช่วยดันตูดหน่อย ครับตอนนี้รอน้องนงอยู่นะครับ น้องเถิบ เถิบก้นมาข้างหน้า ไปปลายเบาะเลยน้อง ไปปลายเบาะ เออค่อยๆควงมา ถ้าหน้ามันจะยกก็กระเถิบมาอีก ให้นั่งปลายเบาะนิดเดียว ควงแค่มีกำลังกดแค่นั้นพอ เออกระเถิบมาอีก เพราะว่ามันเริ่มจะ ตั้งเป้าให้ถึงตรงที่พี่ยืนตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งถึงไปมองถึงโค้งโค้ง โค้งขวา มาเออดีมากทรงดีทรงดี มาเรื่อยๆ ถ่ายวิดีโออยู่ อย่าลงอย่าลงหน้ากล้องนะ ฉายา
จอดลงโค้งแรกเนี่ย
ฉายานงดอยตุง อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะ มามามาพี่ปี้ไกลแล้วนะพี่ปี้ตรงนี้นะ โอเคน้อง เถิดวิเถิดเถิดมาอีก เออ
มาอีกมาอีก
กด
ก้มเยอะ
ดีมากเยี่ยมผ่านไปเลยน้อง ผ่านไป ผ่านไป ผ่านไปนิดเดียวนิดเดียว
ๆมามาทางนี้
นิดเดียวเยี่ยม
ทางพี่นี่
เยี่ยมเยี่ยม
มาทางพี่นี่ทางนี้
เยี่ยมเออไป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 ถึงที่พี่ปี้เลยคราวนี้ขึ้นง่ายละถ้าเลยหลักตรงนี้ขึ้นง่ายละ
ทางซ้ายนิดนึงทางซ้ายนิดนึงถ้าทางขวาจะทาง
มา เยี่ยมเลยน้องโอ้สุดยอดอ่ะตบมือเชียร์หน่อยข้างบนเชียร์หน่อย ไปไปให้สุดนะไปให้สุดนะวิดีโอถ่ายอยู่นะ โอเคถึงตรงนั้นพักก่อน เฮ้ยให้พักให้มันหายใจก่อน ไม่เสียแล้วตรงนี้มันเป็นทางเรียบแล้ว เดี๋ยวรอขึ้นไปพร้อมกันโอเคนะครับ ผมจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้รักนะครับทุกคน จบจบ